รเราก็เลยรู้ว่า verb to do เดี๋ยวถ้าเขาไม่เขียนมาให้นะลูกครัถ้าเกิดค่าใแต่งเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเ,เขาบอกภาษาไทยมาว่าจิงโจอ้อาศัยอยู่ที่ไหนเราจะเอา verb อะไรมาถ้าเราไม่รู้หลักใช่ไหมครับเราจะเอา verb to be มาเป็น where are kangaroo live ไม่ได้เลยนะลูกนะผิดหลักไวยากรณ์เลยมาเจอกันหน้าที่49ต่อนะครับกับหนังสือ say hello 5นะครับ แต่ความจริงแล้วมันมีคําว่า new s อยู่ด้วยนะครับคุณครูพูดสั้นๆเหน็นตัวใหญ่ๆในหน้าหนังสือก็เลยเรียกว่าหนังสือเซโไฟนะครับความจริงเขาเรียกเต็มๆน่าจะ new z e r o Five นะครับนะหน้าที่49แล้วครับวันนี้ไม่เสียเวลาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับในเนื้อเรื่องนะครับหัวข้อใหญ่หัวข้อที่3บอกว่า Talk with your friends คำสั่งนี้แปลมาบ่อยลูกนะโชคแปลว่าพูดแปลว่าคุยวิทยแปลว่ากลับแปลว่าด้วยยัวแปลว่าของคุณเพร่อนเพื่อนหลายๆคนเตเมสนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆของคุณแปลอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวทำให้ใหญ่อีกนิดหนึ่งลูกๆจะได้เห็นชัดเจนนะครับนี่คือ,อสัตว์นะครับนะถ้าลูกเห็นถ้าถ้าลูกที่เรียนวิวป .5 ก็จะมีหนังสือนะครับ แต่คนที่ท่านผู้ชมทั่วไปที่สนใจในการสอนของครูพี่นันนะครับไม่ได้เป็นนักเรียนก็ขอขอบคุณนะครับนี่คือรูปข้างข่าวนะครับนะภาษาอังกฤษคุณครูก็เลยเขียนให้นะครับว่า bat นะครับแปลว่าข้างข่าวส่วนรูปนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับคือ tiger นะครับเสือรูปนี้ก็ปลาวานนะครับ w e l l s นะครับนี่คุณครูเขียนให้เองนะส่วนภาพนี้นะครับนะเป็นปลาโลมานะครับ dolphin นะครับ dolphin ส่วนรูปนี้ก็เป็นกระตูนะนะครับน่ารักเลยนะครับจีราฟนะครับหัดเขียนได้ถูกนะลูกนะว่าจีราฟเขียนอย่างไรตัว F2 ตัวนะส่วนภาพนี้ก็แคนการูนะครับจิงโจ้อ่ะทีนี้มาดูเนื้อหาด้านล่างกันนะครับเนื้อหาด้านล่างเนี่ยต้องให้เป็นตัวเล็กนิดหนึ่งนะลูกนะเพราะว่ามันยาวนะครับเดี๋ยวคุณครูให้ดูเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้นะครับที่สีษากุณครูบังอยู่เดี๋ยวคุณครูค่อยค่อยเลื่อนขึ้นนะครับนะค่อย ย่อยเล็กกว่านี้อีกนิดหนึ่งอเอาข้อ1ข้อ2ก่อนนะครับที่พอมองเห็นชัดข้อ1ข้อ2เนี่ยเขาถามว่า a dolphins and r a l e s fish นะครับ dolphins เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับเติม s ปลาโลมาหลายๆตัวและปลาวานนะครับหลายๆตัว R มาอยู่ข้างหน้านะครับเพราะเป็นประโยคคำถามนะครับแปลว่าเป็นอยู่คือเพราะฉะนั้นในประโยคนี้ก็ต้องแปลว่าเป็นนะครับนะเป็น ปลาโลมาและปลาวานเป็นปลาใช่หรือไม่นะครับปลาโลมาและปลาวานเป็นปลาใช่ไหมได้เหมือนกันเป็นคําถามนะครับคุณครูก็ตอบให้เลยนะครับลูกปกติแล้วปลาโลมากับปลาวานเนี่ยเราเรียกว่าปลาก็จริงนะลูกนะแต่บัรจัดอยู่ว่ามันเป็นสัตว์นะลูกนะไม่ได้เป็นปลาเป็นสัตว์ก็คือเป็นแมมโมสแมมโมสนะครับนี่เลยนี่เลย no the a n t เราต้องตอบก่อนนะเขาเป็นประโยคคําถาม No, they aren't. แปลว่าไม่นะครับมันไม่ได้เป็นปลาแล้วตอบต่อไปว่ามันเป็นอะไรก็คือ they are mammals นะครับ m-a-m-m-a-l นะครับใส่ s กาไปก็คือมัน2ชนิดนะครับนะก็เลยใส่ s กาไปด้วยแปลว่าสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ mammals นะครับมาข้อ2ต่อ Where do kangaroos live? ลูกต้องหัดแปลนะครับนะแต่นี่คุณครูแปลให้ก็ไม่เป็นไรนะครับแคงกัลูแปลว่าอะไรครับแปลว่าจิงโจ้นะครับดูเป็นกริยาช่วยลูกนะลูกต้องใจให้ดีนะครับถ้าไม่เข้าใจเนี่ยต้องกลับไปดูคลิปคุณครูทำมาแล้วนะครับนะหลักการใช้ verb to do หลักการใช้ verb to be หลักการใช้ verb to have และ tense คุณครูเน้นเลยนะครับนะสี่อย่างนี้ลูกต้องดูให้ละเอียดนะครับถ้าลูก รู้นะครับสอย่างที่คุณครูกล่าวมานี้ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยนะครับหลักวยากรณ์ทั่วไปจะรวมอยู่ใน4อย่างนี้เป็นเป็นส่วนมากนะครับนะเพราะคุณครูบอกว่าบอกแล้วว่านะครับถ้ามีคํากริยาอยู่ lift นะครับเป็นคํากริยาแล้วอยู่อาศัยเมื่อตั้งเป็นประโยคคําถามนะครับต้องมี verb to do มาช่วยนะครับมีคํากริยาอยู่เอา v e to do มาช่วยอันนี้เขาเขียนมาให้แล้วนะครับเราก็เลยรู้ว่า verb to do แต่ถ้าเขาไม่เขียนมาให้นะลูกครับ ถ้าเกิดเ่าให้แต่งเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเขาบอกภาษาไทยมาว่าจิงโจ้อาศัยอยู่ที่ไหนเราจะเอาเวบอะไรมาถ้าเราไม่รู้หลักใช่ไหมครับเราจะเอาเวบทูบีมาเป็น where are kangaroo live ไม่ได้เลยนะลูกน,นะผิดหลักพยากรณ์เลยแต่ถ้าพูดสนทนาได้นะครับได้ไม่เป็นไรโอเคนะเข้าใจตามนี้นะครับจิงโจ้อาศัยอยู่ที่ไหนนะครับก็เลยตอบให้ว่า D นะครับเพราะว่าจิงโจ้หลายตัว Live in the grassland แล้วอะไรลูก they live in the grassland แปลว่าพวกมันอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้านะครับนะคุณครูไม่ได้แปลเขียงกับแปลให้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่แล้วนะครับพอมาข้อที่3เดี๋ยวคุณครูค่อยค่อยย่อไอ้เล็กลงนะครับ can kangaroos walk นะครับ normally why นะครับ เคนการู <Kang> แปลว่าอะไรครับแปลว่าจิงโจ้เตอร์เมสหลายๆตัว Can, แคนแปลว่าสามารถนะครับซึ่งตั้งเป็นประโยคคาถาม Walk แปลว่าเดิน Normally นะครับ New n o r m a l new normal ตอนนี้ท้นีรักันอีกแล้วที่เขาพูดกันในยุคโควิดนี้นะครับใช้ชีวิตแบบ new normal คําเดียวกันเลยลูก n o r m a l แปลว่าอะไรครับแบบธรรมดานะครับนั่นก็เลยแปลว่านะครับจิงโจ้สามารถเดินได้อย่างธรรมดาใช่หรือไม่ นะครับวายทำไมนะครับจิงโจ้สามารถเดินแบบธรรมดานะครับไม่ใช่เดินแบบนะก็คือเดินแล้วก็เ,เว้นวักหน่อยนะครับหรือว่าอย่างก็ได้นะเดินอย่างธรรมดาเดี๋ยวบอกเดินแบบเดี๋ยวนักเรียนงงว่าเอออะไรจิงโจ้อ,อะไรเดินแบบเดี๋ยวเว้นวักผิดน, <laughs> นะเดินอย่างก็ได้อ้ <laughs> คุณครูเพิ่งนึกข่าเมาตอนที่อ่านเมื่อกี้นะครับจิงโจ้สามารถเดินแบบไม่ไม่ใช่เดินแบบนะเว้นวักให้ดีนะ ไม่ใช่ยานี้ดีกินแล้วแข็งแรงไม่มีนะือถือว่าเว้นวักผิดนะครับเนี่นยพอยกตัวอย่างประโยคนี้เดี๋ยวเขียนให้ดูตรงนี้พอจะเขียนได้ไหมยานี้ดีนะครับกินแล้วแข็งนะครับ่าเดี๋ยวคุณรูเว้นวักดีกว่ายานี้ดีนะครับกินแล้ว นะยานี้ดีกินแล้วแข็งแรงนะครับไม่มีพิษภัยแต่ก็เกิดว่าอ่านเว้นวรคผิดนะครับอ่านเป็นยานี้ดีนะครับกินแล้วแข็งนะครับแรงไม่มีพิษภัยเบียดเบียนอ่านตะ้องมีคําว่าเบียดเบียนด้วยเว้นวรคผิดแล้วเสียหายเลยนะครับนะนี่คือมุมตลกมุมหนึ่งนะครับเคยเจอไหมอา่าเขียนลงมาในนี้เลยอ่ะเอาไม่เป็นไรแทรกมุกตลกเข้ามาอา่าถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้ ถึงจิงโจ้าสามารถเดินอย่างธรรมดาได้หรือไม่ทําไมนะครับจิงโจ้าสามารถเดินอย่างธรรมดาได้ได้ไหมทําไมตอบนะครับเดี๋ยวคุณค,ณค,ณคณรูต้องย่อให้เล็กนิดหนึ่งเอาเดีด๋ยวเลื่อนดีกว่านะครับลูกน,นะลูกนะเลืล่อนดีกว่าถ้าย่อยิ่งเล็กใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับข้อที่3นะครับนะอยู่ตรงนี้ก็เลยตอบว่านะครับ ความจริงแล้วนะครับจริงโจ้ไม่สามารถเดินแบบธรรมดาได้นะครับก็เลยต้องตอบว่าโนเดค่าเดอันเดี๋ยวเดค้านเถอะโทษทีนะเพราะเขาถามด้วยแคนนี่คุณครูก็ผิดเรื่อยเลยนะครับนะแคนเราก็ต้องตอบเป็นค้านนะครับ CAn นะครับ C A n, นะแคนะ can, cannot เนี่ยนะครับต้องตัว n ตัวเดียวนะไม่ใช่ว่าโนเดคานเนี่ยตัว n เ,เป็น2ตัวตัว n ตัวเดียวนะครับนะ n no, they can't นะมันไม่สามารถเดินได้เราก็เลยตอบต่อไปว่านะครับ because เพราะว่า t เดจ m p จัมแปลว่าอะไรลูกนะได้ยินอยู่บ่อยนะครับแปลว่ากระโดดนะครับ they j จ m p when they g the o e v e r y w h e r e When แปลว่าเมื่อนะครับเดก็คือจิงโจ้ทั้งหลายโกไป everywhere ทุกๆที่คุณครูก็เลยแปลให้หน่อยว่า มันมันเดินเองธรรมดาอย่างธรรมดาไม่ได้นะต่อว่าไม่ได้สั้นๆเพราะว่ามันจะกระโดดนะครับเมื่อตรงนี้คือมีม้เอกด้วยนะครับเมื่อมันไปทุกทที่หรือว่ามันไปในที่ที่มันต้องการนะครับคุณครูขี้เกียจแต่งให้มันยาวนะครับก็เลยแต่งสั้นๆให้อย่างนี้โอเคนะอ่ะไปต่อข้อต่อไปแหมเลื่อนยากเหลือเกินนะครับนะอ่ามันไม่เห็นแถบก็เลยเลื่อนยากเหลือเกินอ่ะโอเคครับ ทีนี้มาข้อที่4นะครัก็ถามว่า r ไทเกอร์นะครับก็คือเสือ r ไทเกอร์เสือนะครับมี e 이처이นะครับนักเรียนเป็นคํากิริยานักเรียนสังเกตได้เลยนะครับคำกริยาเมื่อเติม er เข้าไปจะกลายเป็นคำนามนะครับ e แปลว่ากินนะครับใส่ er เข้าไปจะกลายแปลว่าผู้กินนะครับผู้กินแปลตามคำศัพท์นะมีแปลว่าเนื้อ เพราะฉะนั้นผู้กินเนื้อในที่นี่นะครับอ่าแปลว่าเป็นเพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าเสือเป็นสัตว์ที่กินเนื้อใช่หรือไม่อ่าเราต้องแปลอย่างนี้ครับเสือเป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหมนะครับให้มันให้มันแมทกันกับว่าผู้กินในที่นี้คือเป็นสัตว์ที่กินเนื้อใช่ไหมอ่าก็เลยตอบว่า yes dear จบเลยใช่มันเป็นสัตว์กินเนื้อจบเลยนะครับแค่นั้นเองส่วนข้อที่5นะครับ bats แปลว่าอะไรครับ bats นะครับ ค้างคาวหลายๆตัวแมมโมสเมื่อกี้แปลไปแล้วนะครับที่ปลาโลมากับปลาวานแปลปอะไรครับแปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับก็เลยแปลว่าค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่หรือไม่นะครับอ่าแปลว่าอย่างนั้นนะครับใช่หรือไม่ใช่ให้บอกเหตุผลมาด้วย why ทำไมก็เลยตอบว่า yes they are นะครับตอนนี้ตอบ yes they are เลยนะครับเพราะถามมาอาอาแบดแบดเนี่ยนะครับหลายตัวเพราะงั้นเวลาเราตอบ เราอย่าตอบว่า yes b a d a uh r ไม่ได้นะ <laughs> ต้องแทน b a d ด้วย d นะครับ yes a r อ่า uh, ทำไมเราก็ต้องตอบ because นะครับ because the female bat female bat เดี๋ยกกวคุรต้องเลื่อนอีกนะครับข้อ5นี้ก็ยาวอีกเหมือนกันต้องเลื่อนอีกเนี่ยมันไม่ขึ้นแถบให้เห็นนะลูตรงนี้เนี่ย กว่าจะขึ้นแถบโอเคนะไปต่อ because the female bats female bats แปลว่าข้างคาวตัวเมียนะครับ feed จะให้อาหารนะครับให้อะไรเป็นอาหารครับให้ Milk ให้นมเป็นอาหารให้อาหารแก่ใครครับ for แก่แดยังยังในที่นี่นะครับคุณครูไปปรึกษาเพิ่มเติมมาไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับยังตัวเดียวเนี่ย เป็น adjective ก็ได้เป็นคำนามก็ได้ในคลิปก่อนหน้านี้คุณครูนึกว,ว่าเป็นคำ adjective อย่างเดียวนะครับบางครั้งคุณครูก็ไม่ได้รู้หมดนะลูกนะเพราะคุณครูก็ไม่ใช่ฝรั่งนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณนักเรียนรู้ประวัติคุณครูเนี่ยคุณครูจบเอกภาษาอังกฤษเกียินิยมว่จริงนะครับแต่ว่าไปทํางานธนาคารสะกยี่สิบปีนะครับไม่ได้ยึดอาชีพครูตลอดนะครับแต่ยึดยึดอาชีพครูตลอดทั้งยี่สิบสามสิบปีนี่หลับตาสอนได้เลยนะครับนะ แต่นี่คุณครูเพิ่งมาสอนได้ปี2ไปีเองนะครับยังตัวนี้นะครับเป็นคํานามได้ด้วยนะลูกนะแปลว่าสัตว์วัยอ่อนนะครับสัตว์วัยอ่อนสัตว์สัตว์วัยหนุ่มหรือว่าสัตว์วัยวัยเพิ่งเกิดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยแปลประโยคนี้ว่านะครับเพราะว่าค้างคาวตัวเมียจะให้นมแก่ลูกน้อยคุณครูก็เลยแปลลูกน้อยนะครับยังตัวนี้ลูกน้อยของพวกมันนะครับเพราะค้างคาวหลายตัว นะไม่ต้องไปใส่เป็น young children เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณครูบอกว่า young children ก็คือลูกตัวอ่อนๆไม่ต้องแล้วนะครับเพราะยังตัวนี้เป็นคํานามได้ด้วยนะครับนะโอเคตามนี้นะครับอ่ะมาต่อข้อที่6ครับ Where do รา f เล live นะครับจ f f นะครับอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับจิ f าอาศัยอยู่ที่ไหนคล้ายๆกับ2คํคำถามแรกนะครับนะ ก็เลยตอบว่า they live in g r a s s land นะครับยีราฟอาศัยอยู่ในไหนครับอยู่ในทุ่งหญ้านะครับทีนี้มาดูประโยคนี้นะครับประโยคนี้เดี๋ยวคุณครูขยับมาด้านนี้นิดหนึ่งเผื่อว่ศาศีรษะคุณครูบงังประโยคนี้นะครับ I come from Australia ก็คือรูปนี้เป็นรูปอะไรครับแคนการูก็คือจิงโจ้นั่นเอง จ,จิงโจ้บอกว่า I come from Australia นักเรียนก็น่าจะแปลออกนะครับคือฉันมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วคุณครูก็เลยต,ตั้งคำถามขึ้นมาอีกสองคำถามนะครับว่า Who are you นะครับ Who are you, you, you. อยู่ๆกระตูนี้บอกว่าฉันมาจากออสเตรเลียแล้วคุณครูก็เลยตั้งคำถามว่า you Who are you แปลว่าอะไรลูกแปลว่าคุณคือใครนะครับสัตว์นี้ก็เลยตอบมาว่า I am k a n g a r o I am a k ม n g เค้งฉันเป็นจริงโจ้ไงละจ๊ะถึงได้มาจากออสเตรเลียนี่คุณครูแถมเข้าไปสอคำหนึ่งคำถามไ้หนึ่งคำตอบนะครับจบนะครับหน้า49นะ่สิบเก